เราอยู่ที่ จางเย่มณฑลกานซู่ภูเขาสายรุ้งภูเขาเจ็ดสีครับ
ก็หาว่า นี่นะครับก็เป็นของปลอมเช่นกันเพราะว่าเอาคนมาสิงราคาสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,800 เมตรนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมพสิทธิ์โจนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่เส้นทางสายไหมนะครับประเทศจีนนะครับผมซึ่งสถานที่นี้ที่เรากำลังจะไปกันนะครับเป็น สถานที่ทางผ่านเนาะของชาวนักเดินทางหรือนักค้าขายในสมัยเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเนาะซึ่งมีความสวยงามแล้วก็แปลกประหลาดมากที่สำคัญเนี่ยเพิ่งมาโด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักการอย่างกว้างขวางเมื่อไม่เกิน10 กว่าปีที่แล้วเองนะครับแล้วที่นี่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงประวัติเป็นยังไงบ้างแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมและคุณพ่อจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเดินทางไปที่นี่กันก่อนนะครับ ทุกคนครับ ถ้าผมจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งเนี่ยจะเชื่อไหมว่ามีสถานที่ที่หนึ่งบนโลกใบนี้เนี่ยมีภูเขาที่ถูกทาสีสวยงาม นานมากกว่า130 ล้านปีที่แล้ว ทุกคนจะเชื่อไหมครับ ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับ พ่อ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ จางเย่มณฑลกานซู่ ภูเขาสายรุ้งภูเขาเจ็ดสีครับที่นี่นะครับเชื่อว่าเกิดขึ้น130กว่าล้านปีที่แล้วที่นี่เป็นทะเล และสุดท้ายแล้วก็มันเป็นธรรมชาติที่มีสีตั้งเป็นอย่างนี้ปล่อยไว้แต่คนจีนที่รับทราบ10 กว่าปี20 ปีก็ค่อยๆมีชื่อเสียงเพราะว่ามีถ่ายหนังมาที่นี่หรือมีสารคดีมาถ่ายที่นี่ทำให้คนจีนรู้จักที่นี่มากขึ้น
พ่อ แล้วสถานที่ที่นี้คือเป็นสถานที่
ครับ
คนนักเดินทางหรือนักค้าขายในสมัยพันกว่าปีที่แล้วก็ต้องผ่านบรรยากาศอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือผ่านแถวนี้แต่ไม่ได้มาจุดนี้ เพราะว่าจุดนี้ไม่ได้เส้นทางหนา
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,800 เมตรนะครับผมแล้วก็ มีพื้นที่ใหญ่มากกว่า 50 ตารางกิโลเมตรนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีสีหลากหลายสวยงาม แล้วก็ภูเขาเหมือนปะการังแบบนี้นะทุกคน อันนี้คือเขาได้ทำการวิจัยมานะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นสถานที่ที่สวยงามอยู่แล้วเนาะแต่ไม่ค่อยมีใครรู้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มโด่งดังขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีคนสงสัยนะครับว่า ประเทศจีนเนี่ยเป็นของปลอมเนาะชอบปลอมทุกอย่างนะครับ แล้วเขาก็หาว่า นี่นะครับก็เป็นของปลอมเช่นกันเพราะเอาคนมาสีทา อันนี้จริงไหมผมก็ไม่รู้ ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองมาดูด้วยตาตัวเองนะครับ
และภูเขาสายรุ้งที่แห่งนี้นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมทัวร์เส้นทางสายไหมประเทศจีนของบริษัท Panda Holiday นะฮะ
เราอยู่ที่ไหนครับ เส้นทางสายไหม ไปกับแพนด้า ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่อีกจุดหนึ่งนะครับของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะ ก็ตรงนี้นะก็จะเป็นไฮไลท์ ที่สามารถเห็นภูเขาอีกด้านหนึ่งนะฮะ สวยมากนะครับ จากตรงนี้ทุกเห็นได้นะ เป็นสายรุ้งไล่สีเฉดสีออกมาอย่างนี้นะครับผม คือผมเชื่อนะว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีที่ไหนบนโลกใบนี้ที่ธรรมชาติออกมาเป็นแบบนี้นะ แต่ผมไม่เคยเห็นนะ เห็นที่นี่เป็นที่แรกนะครับผมสวยมากแล้วก็รู้สึกว่ามหัศจรรย์นะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเส้นทางสายไหมนะ แล้วถ้าผ่านกานซู่นะ ต้องมาแวะที่นี่ ไม่งั้นเนี่ยจะเสียดาย เพราะว่าไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนนะ สวยมาก
เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับเส้นทางสายไหมภูเขาสายรุ้งที่มณฑลกานซู่ประเทศจีนนะครับก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้โจด้วยนะครับและคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ